สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับร้านปองสุอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาส่งของกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เรามาส่งอะไรกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ สินค้าที่เรามาส่งนั่นก็คือแท่นเจาะดินพวงมาลัยมือหมุนนั่นเองนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นดอก 10 นิ้วและดอก 8 นิ้วค่ะ ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าซื้อแท่นเจาะดินตัวนี้มาเพื่อจะวางเสาล้อมรั้วสำหรับแพะนั่นเองนะคะ มาถึงนะคะ ลูกค้าก็จะตรวจเช็คสิ่งของค่ะ เดี๋ยวเราไปนำของลงจากรถกันก่อนนะคะ เมื่อนำแท่นเจาะดินลงมาแล้วนะคะ ทางร้านก็จะสอนวิธีการใช้งานต่างๆ วิธีประกอบวิธีการดูแลรักษานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะค่ะ 68 cc 6.5 แรงม้านะคะ ดอกเจาะนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้กับดอกทุกขนาดนะคะ ตั้งแต่ 4 นิ้วจนถึง 12 นิ้วค่ะ ข้อสำคัญนะคะ ทางร้านรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีค่ะ ยกเว้นกรณีสูบติด กรณีสูบติดในที่นี้คือการที่ลูกค้าลืมผสมน้ำมันกับ Autolube 2T นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะต้องผสมน้ำมันเท่านั้นนะคะแท่นเจาะดินพวงมาลัยมือหมุนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 0813956595 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับวิดีโอของทางร้านปองสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ